สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในแนวทางการเสี่ยงโชคนะคะ เลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ ประจำวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ หวยหุ้นหวยลาวหวยอานอยนะคะ นะ หรือหวยอะไรก็แล้วแต่นะคะ นะ ลองนำเลขที่หมอกานต์ให้ไปนะคะ ไปเป็นแนวทาง ไปเป็นช่องทางนะคะ ในการเสี่ยงโชคนะคะ นะ เข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกตินะคะ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ นะ จะไปเข้าหวยอะไรอันนี้หมอกานต์ไม่ทราบนะคะ หมอการเป็นได้แค่แนวทางให้เท่านั้นนะคะ ทีนี้เราก็จะมาดูกันนะคะว่าเลขมงคลนะคะ ประจำวันที่ สามสิบ กรกฎาคมนี้นะคะ เป็นเลขอะไรนะคะ ขอสับไพ่ก่อนนะคะ สลับจับคู่กันนะคะ สลับไปสลับมานะคะ สลับหน้าสลับหลังนะคะ คู่สองคู่นะคะ นะ มันก็ไม่เยอะนะคะ หมอการจะหยิบไพ่แค่สามใบเท่านั้นนะคะ เข้าก็เข้าไม่เข้าก็แล้วไปนะคะ นะ ไม่หยิบไม่หยิบเยอะนะคะ นะ หยิบเยอะแล้วมันเป็นสิบสิบคู่มันก็ไม่ไหวนะคะ มันเยอะเกินไปนะคะมาดูกันนะคะ เลขมงคลประจำวันที่ สามสิบ กรกฎาคมนี้นะคะ เป็นเลขอะไรนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ เฮงๆนะคะ รวยๆนะคะ เสี่ยงสนุกสนุกนะคะ บาทเดียวหรือว่าสองบาทนะคะ ก็ได้นะคะ เอาไว้ลุ้นนะคะ โอเคนะคะ เรามาดูกัน ศูนย์ ห้า สี่นะคะ ทุกคน ศูนย์ ห้า สี่ นะคะ ศูนย์ ห้า สี่ นะคะ ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภเฮงๆรวยๆนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ